ปลาเป็นลาย
ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆได้นี่
อืม
อืม โอ้โซนทั้ง
เนี่ย
อืมอ่าไปบ้านนี่ คือกูฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดโพดโพตาจนแข็งพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะใช้เวลาขับรถ อ่าหกชั่วโมงเต็ม เต็มเต็มเลยพี่น้องเอ้ยอ่าขาขึ้นสามขาลงมากะสามพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสุดกิ่งตะลิงเลยพี่น้องเอ้ยมืด ผู้เดียวครับเนาะถือว่าครั้งแรกเลยบ่เชียงที่ว่าหนักที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ มาฮอดจอดถึงแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าขึ้นไปครับทั้งแม่น้องสมใจแล้วก็ทั้งน้องสมใจแล้วก็ทั้งอ่าน้องสันดอนเนาะเพิ่นมานำกันสามคนอ่าสี่คนกับทางบ่เสียงนี่แหละพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่อ่าปั๊มปตท หลักแปดพี่น้องเนาะอ่าค่ำมืดตื่นตาหกโมงแลงพอดีพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ อ่ารู้สึกว่าปั๊มปตทเพิ่นนี่ก็ปิดได้แล้วพี่น้องเอ้ย อ่าน้ำมันบ่มีเนาะ สุดเติบอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าปั๊มน้ำมันปตทขาดนี่ อ่าตอนปิดไฟตั้งแต่หกโมงเลยเนาะ อ่า เอาบัดนี้พี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้วก็พักผ่อนอ่าให้เพิ่นเข้าห้องน้ำห้องในก่อนนะจังอ่ามุ่งหน้าสู่อ่าหม่องที่พักที่ส้นที่เซาเนาะแล้วก็หาซื้อกับข้าวกับน้ำกินอ่าพักผ่อนมื้ออื่นก็สิได้เดินทาง ไปข้ามไปโรงพยาบาลมุกดาหารพุ่นแหละพี่น้องตามทางอ่าที่เฮาพูดคุยกันเนาะไปเนาะไปถามไปพูดไปคุยเบิ่งก่อนบัดนี้อยู่ไสเด้ทางเอื้อยสะยืนเนาะอ่าหน้าใสเดือมมาบมาบพี่น้องเอ้ย อ่าหน้าใสยังบ่พอได้ว่าอยากไล่ผัวว่าซั่นบัดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ เออใส่ฮัลโหล ใส่ลงเด้อบ่ เอาอยู่ <laughs> พี่ ลงมาฟังนี่อันนี้เนาะ ป้าดู คือบ่คือเก่าเนาะเจ้าเนาะ อืม เอาเนาะสบายดีพี่น้องเด้อตอนค่ำตอนแรงๆมาฮอดจอดถึงแล้วอันนี้เพิ่นห้อง อยู่บ้านเอ้ยเพิ่นห้องหยังอันนี้นะ
โอ้โห
ฮะ บ่อันนี้ได้อันปั๊มนี่ได้เพิ่นห้องนี่ได้นี่นะ
โอ้ ยากเกิน เขาก็บ่ฮู้คือกันถามหาถามน้องดอนแหละ
บ่ ทางอันน้องจะนอนฮู้อยู่บ่
โดย
ฮู้อยู่เนาะ
แม่น
เออ ทางน้องสมใจนี่ก็สิคุ้นๆอยู่ดอกเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นห้องปั๊มปตทนี่นะ อ่าโอ้ถือว่าสาขามาแต่ไทยพุ่นเด้นี่
อืม
แต่ว่าปั๊มนี่มืดสิเนี่ยเพิ่นเบิดน้ำมันขายแล้ว
<laughs>
บ่มีแล้ว อืมนี่แหละ อ่ามาฮอดพอดีอันทั้ง อ่าบ่จันหรือว่าทั้งบ่ดีเพิ่นสิเข้ามานี่อยู่
โดย
จักหน่อยนะก็เลย ยืดแข้งยืดขาก่อนเนาะใช้เวลา ออกมาแต่พุ่นจักโมงนะ จะเบิ่งเวลาอยู่บ่
สองบ่
ฮะ
สองชั่วโมงปลายนั่น แม่น
ออกมาแต่พุ่นประมาณ
สอง
บ่ายสองบ่
แม่
แม่นบ่
หรือว่าสาม
สามสาม
สามโมง
บ่ายสามโมงมาฮอดพี่หกโมงแรงพอดี
โอ้
ใช้เวลาสามชั่วโมงนิดๆค่าขึ้นก็สามชั่วโมง ตอนขึ้นไปเมื่อเช้านี่ ตาจนแข็งหมดเลยนี่โอ้ย คักแน่อยู่หมักม่วงกับเบิดสองหน่วย <laughs> เออเนาะ ไปพูดแล้วเข้าห้องน้ำห้องในก่อนไปพาเอื้อยเราเข้าก่อนเดี๋ยวจังไปหาที่ส้นที่เช้าหม่องนอนซื้อเนื้ออยู่เนื้อกินเนาะ อะไรก็จังไปเข้าไปเบิ่งอันของใช้ของหยังในอาบน้ำอาบในเป็นพวกสบงสบู่ มีนะบอสอะ
มีแล้วชื่อมาแล้ว
ฮะ ถือมาแล้ว
โดย
อืมเนาะสั่งก็มีแต่ว่ารอ อ่าไปเข้าห้องน้ำห้องในเดี๋ยวจังหาซื้อเนื้ออยู่เนื้อกินเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวจังพุ่นแหละหมองเก่าพุ่นแหละ ไปพุ่นละพาเพิ่นไปเข้าห้องน้ำห้องในพุ่นเด้อ
โดย
อ่า โอ้เนาะผู้ทางเอ้ยสะยืนหน้าใสปิ๊งปิ๊งยังได้ผัวเลย
ไม่พูด
<laughs> เออ ไปไปไปอันเจ้าย่างได้ปกติอยู่บ่เอ้ย
โดย แต่บ่ได้ล่ะ
อืม บ่ได้ใช้ไม้กระเท้าเนาะช่วงนี้เนาะ
บ่
โอ้โอ้แสดงว่าโอเคแล้วนี่เบิ่งเพิ่นเอามือเฮ็ดจังซี่เนาะ
โดย
อืมเอาเอาเอา โดยไปอันละมาพาแม่อัน ของน้าผู้ชายกับผู้หญิงเข้ากันนำกันบ่ได้แล้วเนาะ <laughs> เอาจังซี่น้องจะนอนพาเอื้อแล้วเข้าห้องน้ำก่อนเนาะเดี๋ยวทางอันบดีเพิ่นสิมา อ่าไปพาเราเข้าห้องน้ำก่อน
จับมาได้ เราบ่อยากเข้า
เออ ฮะ
เราบ่อยากเข้า
ห้วยช่างว่าแท้ มันเป็นนิ้วได้ฮะ เออว่าเราบ่ค่อยกินน้ำเนาะ
แม่น
เออทางน้องๆได้ซะ
บ่อยาก อยาก
บ่อยากเข้าคือกัน
บ่อยากหมด โดย
โอ้ย เอาแล้วสะนี่เนาะผู้เลิศน่ะไปชมเบิ่งเด้อป่าอยู่ในอ่างมีตัวใหญ่ได้อยู่หั่น ไปชมบรรยากาศเบิ่ง ว้าเนาะนี่แหละเนาะ
ชอบอยู่นี่ก็ได้เฮ็ดนะ
ผู้ใดอยู่หม่องว่างทางผู้ย่างไปชอบเบิ่งรถ
มาเราดู
เออ เออเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเอาเนาะไปช่องเบิ่งโดเด้อไปเอ้ยไปเบิ่งแม่ไปเบิ่งป่าแม่ เนาะเบิ่งจังน้อยก่อนเดี๋ยวทาง ทีมงานเพิ่นมาก่อนเนาะเบิ่งรถก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โหแท้นี่เนาะ แอวจนว่าแข็งเกเรพี่น้องเอ้ยปานไม้ แปลว่าเก่งเด้เฮานั่งตลอด อืมเนาะ อืม อ่านี่แหละเนาะเพิ่นว่าเบิ่งป่าก่อน สบายดีสวรรค์เขต อ่า อยู่อเมซอน ใช้เห็นอยู่บ่
เห็นแล้ว
โอ้เห็นเด้
ปอปลาเป็นลาย
ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆได้นี่
ปลาซิว
อืม อ๋อโซนทางในพุ่นหม่องนั่งกาแฟนี่เนาะข้างในอ๋อพี่น้องคักอยู่ดอกอันนี้ อืม อืมอืม เอาเอาเดี๋ยวอันเป็นชื่อ พวกสบู่ยาสีฟันเพิ่มเติมเบก ใส่ส่วนโตไปหน่อย
ไปเลย
ไปเนาะบัดนี้ให้เพิ่นเบิ่งอันนี้ก่อนมา พี่ก่อนบ่เสียงกัน อ๋อ อยู่ปั๊มปตทพี่น้อยมืดจื้อคือบัดนี้เนาะ มาน้ำมันเบิดนี่แล้วแล้วบ่มีแล้วนี่เนาะ อืม อืม โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยอ่าคันปิด อ่าปตทนี่รถล่างก็ฮอดบ่มีเนาะเงียบช่วยวอย อ่าล้มอีกเด้บัดนี้โอ้ อ่าเนาะเอ้ายังบ่ทันได้ออก เดินทางไปหาที่ส้นที่เช่าอยู่พี่น้องเอ้ยพอดีทางบ่ดีก็มาแล้วเนาะอ่าบ่จันเพิ่นโทรหาบ่เชียงมื้อเช้านี่ว่าข่อยสิท่าเจ้าอยู่ปตทเด้อเพิ่นว่า บัดอัดเสียงมาแบบว่าข่อยมาปากเซแล้วโอ้ยชาติแดะนี่วะ
ข่อยมาปากเซแล้ว
ฮะ <laughs> พอดีอ่าทางบ่ดีเนาะมาแล้วพี่น้องเอ้ย
โดยเจ้าสบายดี
อ่ามาต้อนรับทางนี่แล้วเนาะ
โดย มาแล้วมาเป็นหมู่เป็นคู่กันมาต้อนรับเพิ่น
เลย
มาฮอดเรียบร้อยเนาะ
เอา มาฮอดเรียบร้อย
ยังปลอดภัย
มาฮอดหกโมงพอดี
อืมโดยโดยโดย
หกโมงถือว่าเดินทางนี่ ไปกลับนี่อย่างละสามชั่วโมง
เดินสายเดียวเลยเนาะบ่เชียงเนาะ
สายเดียวสายสินเลย
มา
โพดโพตาจนแข็ง
ขาจนแข็ง
เออ
เข้าใจอยู่ได้ก็เข้าใจอยู่ว่าไปไปไกลแบบนี้อ๋อมัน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 เมื่อยแล้วนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้เมื่อยเลยสุดยอดเลย
อ่าโดยโดยโดย
สุดละ ให้เพิ่นนั่ง ยืดแข้งยืดขาจังหน่อยก่อนมา อ่ามีแทนหมองพักกะพุละ
โดย
เมฆสวรรค์หมองเก้า
โอ้ยบ่แม่นบ่เมฆแล้วไป
เออบ่เมฆเราลงปากเชเด้อเนาะ
บ่แม่นเราไป <laughs> ไปสร้างอันนั้นไว้บ่
<laughs> สร้างตึกไว้บ่
สร้างหอพักไว้บ่
โอ้ <laughs> ชื่อโรงแรมเมฆสวรรค์แต่ว่า
โดยโดย
แต่ว่าเต็มแล้วบ่จักดอกเนาะ ว่านักต่างชาติเพิ่นมาหลายครับ
หลายอยู่ดอกหลายอยู่ดอกหอพักแถวนั้นน่ะ
คันนั้นก็หาเลาะเบิ่งหม้องใหม่เนาะคันบ่มีก็
มีอยู่มีอยู่โดยโดย บ้านเฮานี่ถือว่า โรงแรมหลาย
อืม
<laughs>
ไอ้ดอกเนาะ
เออเป็นจั่งใด้แซ่บบ่ครับ
โอ ย ทางบ่ดีซื้อให้กินนี่พี่น้องเอ้ย
แซ่บ
อ่าอีกรอบหนึงเนาะ
เอ้
อืม
ระวังนกกินได้แม่เอ้ยทางหลังอะระวังนกมันกินเด้
เออระวังเด้อ <laughs> นั่งอยู่ทางหลังพุ่นกับน้ำตก อ่าอยู่น้ำตกน้ำตาบลงไปพุ่นกับแม่น้ำใหญ่มีปลาอีก
<laughs> เออเออปลาแท้แล้วตัวน่ะฮะ
ปลาแท้เด้อตัวนั้นนะ
<laughs>
แต่ว่าในรูปนี่ของ ของก๊อฟนี่
นกแก้วนกแก้วนกฮูก
<laughs> หลวงผู้ เมซอน
<laughs>
อืม
เลยเลย
มานำกันสามคนพอดี
โลรอบที่สองเนาะ
รอบที่สอง
รอบที่สอง
อืม
อืมอืมอืม รอบที่สองมา ข้ามมุก รอบที่สองบ่ได้เคยไปจักเทื่อบ่ทางน้องเคยไปบ่ ไปไปมุกนี่แหละ ที่ว่าไปไปครั้งแรกตอนบ่เชียงพาไปหั้นแหละเนาะ เอ่อคือกันเบิดบ่บ่ ไปทำอิฐเบิดเลยเนาะ
ก็
อืม
ทางเบิ่งมื้ออื่นว่าตามที่ผู้เชียงคิดไว้ก็
ว่าคันว่าเวลาหลายนี่พ่อจะพาไปสวนสัตว์สวนหยังพู้นใดเนาะมีอยู่ได้มุกดาหารก็
มีมีมีอยู่
เออสวนสัตว์มุกดาหารก็มีอยู่ได้
แต่ว่า
แต่ว่า ตรวจแล้วไวนะพาเราไปแวะพอเปิดหูเปิดตาจักหน่อยแล้วก็มา
อืม อืม
แต่ว่าดึกก็ได้อยู่เดะ ถ้ารถส่วนตัว
ครับ
มันปิดสี่ทุ่มพู้น
จะได้คันว่าเอาจังซี่แบบคือ ถ้าว่าเรา จะนอนอีกคืนหนึงกันได้
อื
เอานอนอีกคืนหนึงแล้วมื้อหน้าจังเมื่อจังซี่นะ
ม
เอาพาไปในเขตหมอง วัดนั่นเขาอยากไปอยู่วัดสูงๆนั่นกะ มุกดาหารนะ
อืมอ๋ออันที่เราเดียวเห็นนี่บ่
แม่น
เดียวเห็นมันมีวัดวัดหนึ่งเนาะ
นั่นแหละบ่ดี
โด ยๆๆๆก็เข้าท่าอยู่ได้ในหั้นก็ได้
อืม ก็เบิ่งเบิ่งวันเวลาก่อนเนาะจังจังว่ากัน
เบิ่งเบิ่งเหตุปัจจัยก่อนเป็นตาอยู่บ่
อ่า วันเวลาเนี่ยนะถ้าว่านั่นก็จะ
<laughs>
เพราะว่าเรานี่ก็ทั้งแม่น้องสมใจนี่ทั้งเอ้ยสยืนนี่เราย่างเริ่มได้โอเคเลยเด้
โตแต่ว่าย่างหลายมันสิอักเสบได้
อ่า ก็คือว่านั่นเนาะ
เออย้านอันตรายอีก เออหนักขึ้นมาได้ปัวใหม่อีกบ่อีกแล้ว
ยากอีกเด้ติ โอ้โหให้นั่งอยู่รถนี่แหละซะ
เออ
อ่าพาแต่น้องๆคนไปนี่ก็พอมีแต่ว่าให้ลูกเจ้ามาเล่าให้ฟังเด้อ
เออแม่นนั่นแหละเพราะว่า
<laughs> เออ
ตอนนั่งถ้า บ่ไปดอกเออ
อืม
เออ
<laughs>
เออ
ดูตลาดไปก็ดีใจ
อืม
โดยโดย
ฮะนี่แหละเนาะมีแต่ว่า ไป พอแล้วบัดนี้หาหม่องพักหม่องเช่า
จัก
อืม มื้อนี้เดินทางประมาณ เต็มที่ประมาณเก้าโมง มื้ออื่น
<coughs> อืม โดยโดยโดย ประมาณแปดเก้าโมงเนาะ
แม่นแปดเก้าโมงอะไร
เก้าโมงซะเก้าโมงปลายพุ่นแหละ
อืม
ไปเบิ่งนี่ เผื่อคนเด้
แม่น มื้ออื่นก็เป็น
บืนวัน
วันพุธบ่
วันทำงานอยู่ที่บืนนี่เนาะ
วันพุธ
อื
วันคานบ่เออ
ม
มื้ออื่นวันคานธรรมดาอยู่ดอกคนบ่ค่อยได้ปานใดดอก
โดยโดย
อืม เพราะว่างานเทศกาลนี่ก็หากจบเมื่อวานนี้เนี่ยเงินในกระเป๋าเบิดแล้วนะ เพิ่นสิบ่เดินทางปานใดดอก
<laughs> เออแม่น เออ
<laughs>
ไปสายยามมันเด็กเพิ่นเนาะบ่เชียงเนาะ
แม่นนะไปหาที่ส้นที่เช่าก่อน
หรือว่า อืมอืมอืมโดยโดย
เนาะ
เดี๋ยวมาฮอดอย่างปลอดภัยแล้ว โอเคแล้วแหละ
อืม หาที่ส้นที่เช่าก็ซื้อกับข้าวกับน้ำก็กินพักผ่อนบัดนี้
<laughs> โดยโดย เออ
ไปได้บัดนี้เนาะลุกได้เฮาไปเนาะ
ไปเดินทางน้องบัดนี้ไป
ขึ้นรถขึ้นล่าง
ขึ้นรถขึ้นรถต่อ
อืม
อ่าพักเช่าแหละโดยโดยโอ้โอ้บ่เป็นหยัง
อืม อืม เด้อน้องเนี่ยขอย่างเด้อ
ค่อยๆเด้อใช้
อ่า นี่แหละ
เจ้านั่งใช้เจ้านั่งหน้าบ่
บ่นั่งนั่งข้างหลัง
ไผนั่งหน้าซะ
เอาไหนกันมาเดี๋ยวอันไหน
ฮะ
ทางน้อง
เอื้อยห้องหนัง
เออผู้นี้บ่เอาอ่ะเจ้านั่งหลังบ่
โดย
โอเคอ่ะ อ่ะขึ้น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  เชิญเชิญ
ต้องกู
อ๋อหอมดีรถเจ้านี่เนาะ กุ้มรถอันนี้ รถข่อยนี่ขึ้นไปนี่ให้กว่านะ
ไป <laughs> อ้าวสาบันนี่ มีแต่ว่ามื้ออื่นก็คันว่านั่นก็ พี่น้องเอ้ยคันว่าทางบ่ดี อ่า เอาง่ายซาถ้าว่างก็อยากให้ไปนำกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเป็นหมู่กันนั่นแหละแต่เดี๋ยวเราค่อยสิตั้งนาฬิกาปลุกเอา
เอาไปเป็นหมู่ โดย
ตื่นแต่เช้าเอาละ
ไปเลาะเบิ่งชมวิวนำกันพุ่นแหละ
โดยโดย ไปนำกัน
อืม
ตื่น เอ่อเจ้าสิไปส่งหลานไปโรงเรียนอยู่เนาะ
แม่นเพราะว่ามื้ออื่นข่อยสิไปส่งทั้งเอเบลกับน้องเปียวไปมาส่งอยู่ซินูนี่แหละ ประมาณเจ็ดโมงแปดโมง
เพราะว่าข่อยสิ อันนี้อยู่นะสิได้ ถ้าน้องยุริเพิ่นตื่นอาบน้ำอาบหยังอีกหั้นนะ
อ๋อ แม่นแต่เฮาเอารถเฮาไปจอดอยู่ลานนะแบบว่านัดกันอยู่หั่นเด้แล้วเฮาก็ขึ้นกันอยู่หั่นไปเลย
แม่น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  แม่นแม่น
แต่บ่เสียงสิออกมาก่อนน่ะเพื่อมารับเพิ่น
เออเออเออแม่นแม่น
แล้วพ้อกันอยู่พุ่นน่ะนะบ่ดี
คือบ่รีเรียนมานำหลังก็ได้ดอก
โดยไปซั่นก็ได้
บ่ยากเนาะเนาะ เออ เพราะว่าเที่ยงก็ไปผู้เดียวมันคือว่ามันแบบหนึ่งอยู่
อืม โอ้
บ่มีหมู่
มันก็บ่ม่วนปานใดแหล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
ไปนำกันก็ม่วนซื่นแน่
ไปแล้วจังว่ากันมื้ออื่นเจอกัน
โดยโดย
มื้ออื่นไปนำกันโดยโดย
ป้าสนอบ่เชียงพาเพิ่นไปหาที่ส้นที่เช้าก่อนบัดนี้เนาะ
โดยโดยโดย
โดยโดยอาจังพ้อกันเด้อเฮาบ่แล้วมื้ออื่นเนาะบ่ดีโดยโดย
ไปสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเจ้าเจ้า
อืมไปเนาะ
เอ่ อ
อืม อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอด อ่าหม่องพัก หม่องเก่าหม่องเดิมพี่น้องเอ้ย อ่าเมฆสวรรค์เนาะ อ่าเบิ่งน้ำว่าห้องนี่สิว่างบ่เนาะนี่พี่น้องเอ้ย อ่าถ้าเป็นไปได้ก็ว่าอยากเป็นห้องเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวไปเชียงเข้าไปถามทางอ้ายเพิ่นอยู่ในก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยว่าสิ อ่าเดือดจังห้อง โดยสบายดีอ้าย โดยโอ้ยเนาะพ่อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นเอาบัตรเบอร์เก่ามาให้อีกเลยนี่พี่น้องเอ้ยนี่แหละ เบอร์สี่แล้วเนาะ โดย อ่าอันนี้ต้องใช้บัตรประชาชนหยังบ่อ้าย
แล้วบางบางประชาชนเบอร์โทรเพื่อมีหยังก็ขึ้นที่โทรแจ้ง
อ๋อโดยได้ได้เจ้าอ่าเดี๋ยวเด้อเราเอาบัตรประชาชนให้ก่อนใส่ โอ้จกยากแท้นี่ <laughs> มันอยู่ในพี่นี่เนาะ โอ้ย อ่ะอันนี้มันก่อนก็ได้ เนาะเจ้า จ่ายเรียบร้อยเนาะ อ่าห้องเบอร์สี่เนาะรอบที่แล้วน่ะเบอร์สามลืมไปพี่น้อย อืม สามแสนกีบเนาะพุ่นละอยู่โซนหม่องเก่าพุ่น อ่ะมาเบิ่งทางนี้บาทนี่ มาเด้อพี่น้องเฮามานี่ลงมาบาทนี่เนาะ อ่าฮอดแล้วเนาะ ลงมาเลย <laughs> มาฮอดจอดถึงแล้วห้องพักเนาะ เบอร์สาม เอออันบักล่าถือเอาอันน้ำนี่เด้อเอาไว้กินชุมเจ้านี่ นี่ลงมาลงไปฟังนั่นแล้วก็หิวมาฟังนั่นนั่นก็ได้ อ่าถือน้ำมาไว้กิน อ่า อ่าเบิ่งบ่เสียงปิดรถก่อนพี่น้อง อืม โอ้ย ใช่เอาถือเอาเด้อเสื้อผ้าหน้าแพร
<laughs>
<laughs> เอาบ่ถึงบ่
nó đón anh tôi thì trời
ใส่
trời nó anh tôi
อาหารทั้งน้องสมใจขึ้นก็ได้
แต่ก็มันก็คือ
<laughs> กับข้าวนี่พอดีเขาซื้อมาแล้วพี่น้องซื้อมาให้เพิ่นแล้วเป็นกับข้าว อ่าตามสั่ง แบบเป็นให้เพิ่นแยกให้นะพากันมากินเอง ห้องเบอร์โซนหม่องเก่า เบอร์สี่ อืม ไปเนาะ
เบอร์สี่ห้องเก่านะ
นี่ <laughs> เบอร์สี่ อ่าแต่ว่ามานำกันสามคนเนาะ <laughs> อ่าคันว่าแต่ก่อนนะโยเนาะ เบอร์สี่นี่ก็นั่นนั่นแหละ โอ้แต่ก่อนนี่เขาเบอร์สามเลยเนาะ อืมตัวนี้แหละ แม่นบ่ บ่ห้องนี่แหละเนาะเท่าที่จำได้นี่ อืมอ่าไปบ้านนี้ กูฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าลองเปิดไฟเบิ่ง เออ อืมนะ เกือบกับขนาดก็เอาไว้ในพี่แหละจังว่านั่น อืม อ่ะเบิ่งเปิดแล้วบ่เอ อืมเอาเดี๋ยวเปิดแล้วเนาะเดี๋ยวเย็น เอาเอาเอาบาดนี้เนาะ เข้าห้องน้ำห้องในโอ้เพิ่นอยากเข้าห้องน้ำอยู่ในเบบซี่นี่เนาะ โอ้อันน้ำยองเพิ่นนี่เนาะเอ้าแม่นบ่บ่แม่นเนาะ อ่า <laughs> เออ เอานี่แหละผู้นี้ก็นอนนอนอยู่สองคน เตียงคู่อันนี้ผู้เดียวนี่โอ้ ทั้งสาวโสดไปได้สินอนผู้เดียวเนาะ
กลาง
เปิดไฟบ่
แม่นละ
นี่เด้นี่เอ้ยนี่
มืด
อืม ระวังเด้ออย่าให้อันถึกน้ำเด้อ อืมอ่ะในแอร์ก็เดี๋ยวสิ อ่าจังน้อยก็เย็น สามแสนกีบพี่น้องเอ้ย อ๋อคักแล้วบาดนี้ อืมในอาบน้ำอาบในผ้าเช็ดตัวก็มีสามบ่
แม่น
อ่าโอเค ครบเรียบร้อยเนาะ อืม <laughs> เดินทางมาเมื่อยน้ำกันพี่น้องสามสี่ชั่วโมง อ่า รับแล้วรับอีกอยู่เชียงกับตาแข็งเพราะว่าเอมันถือเดี๋ยวก็เฮาจึ้งเบิ่งตลอดเลยนำถนนหนทาง เผลอแน่ก็บ่ได้ได้ ตื่นแต่เช้าซ้ำมื้อเช้านี้ก็ อ่าอืมๆเอาเนาะมื้อได้กินข้าวน้ำซ้ำปลาพุ่นแหล้วบัดนี้ซื้อมาได้เป็นอาหารตามสั่ง อ้าว ยิ้มไปเปื่อย โอ้ยเนาะ อ่าเอาโอเคแล้วล่ะพี่น้องเรายิ้มเราหัวนี่ก็ ก็ยังไข่อยู่ได้เนาะอ่ายังบ่ยิ้มบ่หัวนี่เฮ็ดบ่ได้นี่เฮ็ดช่วยเว้นี่เมื่อยคือกันเด้ข้อยก็ <laughs> เออเอาเอาเนาะ เออเอาเนาะมารอบนี้ก็สามคนแต่ว่าห้องนั้นเบอร์สี่ เนาะสำลำยองมาก็แม่นสี่สี่พอดีเลย <laughs> เออ เอาเนาะนอนพักผ่อนมื้ออื่นก็เดินทางเฮาบาดนี้ น่าจะไป รถ เป็นรถกระบะนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่เสียงโทรนัดเพิ่นไว้แล้ว รถขาประจำสิง่ายอยู่ดอกอ่าบ่แน่ทางบ่ดีอาจสิเดินทางไปนำกันว่าไปเป็นหมู่ไปนำกันหลายคน อ่าจังบ่เงียบบ่เหงา อืมเอาติดตามรับชมเบิ่งนำกันเนาะมื้ออื่นกันจังว่ากันอันนี้เอามื้อนี้ซำนี้ก่อนบัดนี้เนาะเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
อ่าต่างคนก็สิได้รับได้นอนน่ะพักผ่อนกินข้าวกินน้ำ เนาะ
เลย
โดยโดยอ่าเนาะเอาทางน้องสมใจมีหยังอยากอ่าก่อนจะลาอ่าบอกทาง เอฟ ซี แล้วก็ทางผู้ใหญ่แน่เนาะ อ่าฝากขอบคุณเพิ่นแน่อ่าทางแม่นี่ทางผู้เก่าผู้เดิมเด้อเนาะอยู่ทาง
โดย โดย ลาขอบ
ต่างประเทศพุ่นแหละ
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศแคนาดาที่ มามารักษาแม่เฮาและครั้งนี้ก็มาเอายาที่โรงพยาบาลมุกดาหารนี่ก็ขอบใจเพิ่นหลายๆที่ได้มามุกดาหารอีกครั้งสองเทื่อแล้วน้องสุใจได้มาก็ขอบใจเพิ่นหลายๆขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นสาธุ
อืมเอาเนาะป้าถือว่าอ่าหล่อลื่นลายเติบเนาะมื้อนี้ครับอวยพรพี่น้อยอืม ปะเนาะถือว่าเป็นรอบที่สองเนาะได้ไปเปิดหูเปิดตาก็เบิ่งน้ำกันวันเวลาถ้าเวลานั่นเดี๋ยวจัง ก็นั่นก็จังพากันไปเบิ่งสถานที่หลายหม้องหลายบ่อนเนาะ
โดย
อ่าเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เออเอาสำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องก่อนซะเนาะ
โดย
อ่าบ่เชียงก็หิวข้าวต่างคนต่างหิวคือกันนั่นแหละ <laughs> เอาเอาเนาะสบายดีเด้อ เด้อเด้อเด้ออ้าวโอ้เสียงหลังแท้นี่เนาะ ปานลำยองบาดนี่ <laughs> เออหักแล้วเนาะเออเอาเอาโอเคพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะก็พักอยู่ อ่า โรงแรมนี่แหละพี่น้องเนาะหรือว่าเฮือนพักอ่าเมฆ เมฆสวรรค์เนาะหันข้างมานี่ก็จะเป็น อ่าแม่น้ำโขง อ่าแม่น้ำโขงเดี๋ยวไปดูนี่ ให้เพิ่นตอนเช้าเพิ่นออกมานำชมวิวอยู่นี่แหละเนาะ อ่ารู้สึกว่าเดี๋ยวป้ายมันคือว่าเขียนอาโกยสวรรค์บาดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ามานั่นไปพ่ออยู่เหนือลงมาพี่ก็ยังพ่ออยู่บ่นี่เนาะอ่าโกยพี่น้องเอ้ยอาโกยสวรรค์เนาะ อ้าวโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าคำมืดตื่นตาเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เป็นเวลา โอ้สิสองทุ่มแล้วพี่น้องเนาะบ่เชียงก็ยังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเพื่อหาซื้อกับข้าวกับน้ำก็สิเดินทางกลับเมื่อบ้านมื้อเช้าแล้วยังว่ากันใหม่บัดนี้พี่น้องเนาะ อ่าคำมืดตื่นตาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจังไดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง และกระทั่งผู้ใหญ่ใจบุญเด้อเนาะทางแม่ใจดีพี่น้องอยู่ทางแคนาดาเนาะที่ได้ อ่ามอบหมายทางบ่เชียงนี่เด้อเป็นสะพานบุญให้เนาะจังไดก็ขอให้แม่และภายในครอบครัวอยู่ทางต่างประเทศ และพร้อมด้วย เอฟ ซี ทางผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนเนาะให้จงอยู่ดีมีแฮงสู้กายสบายใจเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นทุกสิ่งทุกประการเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ก็บ่เสียงลาไปก่อนเพียงเนาะไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ไปก่อนเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดี